ผมใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับต่างๆเนี่ยหรือถ่ายรูปเนี่ยก็มาดู
แบบ เกือบเกือบหมื่นนะครับผมแต่ไม่ถึงหมื่นดีเนี่ยผมแนะนำเชียร์นะตัวนี้
ต้นพันนะครับไม่เกิน
นะครับผม
5,000 ก็คือแนะนำเป็นตัวนี้จริงๆครับจริงๆนะครับผมเป็น 28S 5G ที่เป็นตัวใหม่นะครับโอเคเลยนะครับกับราคาประมาณนี้นะครับจะมี RoV PUBG Genshin สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโทรศัพท์
นะครับ
vivo นะครับผมที่เป็นครึ่งปีแรกนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม vivo เนี่ยออกมาหลายรุ่นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Y เนี่ยครับผม18นะครับผมY28S นะครับ Y28 นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว Y100 Y100 5G นะครับ ผมจะมีหนึ่งตัวเข้ามาด้วยนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับผม iQOO Z9X ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าโทรศัพท์เนี่ยที่เรทราคาไม่เกินหมื่นนะครับผมไม่เกินหมื่นเนี่ยว่าสเปคเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมทุกตัวเนี่ยผมได้ทำการรีวิวไว้หมดแล้วในช่องแหละแต่ว่ามันจะมาพูดโดยรวมนะครับผมว่าตัวไหนเนี่ยน่าเล่นนะครับผมตัวไหนน่าซื้อนะครับผมใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับต่างๆเนี่ยหรือถ่ายรูปเนี่ยก็มาดูกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันทีละตัวกันก่อนเลยนะครับผม เนี่ยครับผมในส่วนของตัวเริ่มต้นนะครับราคาที่แบบว่าน้องเล็กสุดเลยนะครับผมอย่างตรงนี้นะครับผมจากตัวนี่เลยครับผม Y18 นะครับผมแล้วก็ Y28S 5G ครับผมนี่นะครับ1 2 3 ตัวเลยนะครับผม3ตัวนี้นะครับผมสังเกตนะครับผมนี่นะครับจะเป็น18นะครับแต่เนี่ยเป็น 28S 5G ที่เป็นตัวใหม่นะครับผมแต่หน้าตาเนี่ยเหมือน18นะครับผมจะสังเกตนะครับตัวหน้าตาเหมือนกันได้เลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวโมดูลกล้องนะครับผมขนาดนะครับที่เหมือนกันเลยนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยตัว Y28 เนี่ยคือตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวไทม์ไลน์นะครับผมที่ออกมานะครับผมตัวนี้นะครับY18 นะครับผมออกมาก่อนแล้วนะครับผมสักช่วงประมาณสักเมษานะครับผมที่ออกมานะครับแล้วก็ตัวต่อมาที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Y28 นะครับผมY28 ตัวนี้นะครับที่เป็น 4G นะครับvivo เนี่ยก็ได้อัปเดตตัวใหม่มานะครับผมตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็น Y28S 5G นะครับผมก็หน้าตาเนี่ยของเขาเนี่ยจะเหมือนกับตัว Y18 เลยนะครับผมแต่รุ่นโค้ดของเขาเนี่ยคือ Y28 นะครับผมนี่ดูหน้าตานะครับผมนี่คือY18 นะครับ Y28 นะครับและเนี่ยคือ 28S 5G นะกับ 28 นะครับผม นะครับสเปคต่างๆเนี่ยรีวิวเนี่ยไปดูกันในช่องของผมนะครับเพราะว่ามีไว้ทุกตัวครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็มีทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราหลบมามุมหนึ่งนะครับผมจะได้ insert ได้ถูกนะครับโอเคครับผมนะก็ในส่วนที่แบบราคา 5,000 ขึ้นไปนะครับผมประมาณ 6,000 ขึ้นไปเนี่ยไม่ถึงหมื่นนะครับผมที่จะมีมาบ้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เลยนะครับผมเริ่มต้นกับ
Y100 นะครับผม Y100 ตัวนี้ครับจะเป็น 4G นะครับนี่เลยสีเขียวด้านหลังเป็นกระจกนะครับผมแล้วก็ตัว 9,990 บาทนะครับตัวนี้อันนี้คือจะ max สุดเลยนะครับผมก็จะเป็นตัว Y100 5G ครับที่มาพร้อมกับฝาหลังเนี่ยเป็น Eco Fiber ด้วยนะครับเวลาที่แบบ เปิด ลายคราบปากกาหรือคราบต่างๆเนี่ยสามารถเช็ดล้างออกได้นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยครับแล้วก็ตัว iQOO นะครับผมที่มารีวิวด้วยนะครับผมตัวนี้จะเป็น Z9X นะครับที่ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับผม ทั้ง3ตัวนี้นะครับผมและสิ่งที่ผมชอบเลยนะใน rate ราคาแบบ 5,000 up ขึ้นไปนะผมชอบตัวนี้เลยนะครับผม ในส่วนของตัว Y100 5G นะครับผมสเปคเนี่ยเขาทุกอย่างเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยคือแบบเขาทำได้ดีมากเลยรวมถึงเรื่องการถ่ายภาพด้วยเล่นเกมด้วยนะครับผมเพื่อนๆใครที่แบบว่ามี budget นะครับผมในส่วนของตัวแบบเงินนะประมาณแบบ เกือบหมื่นนะครับผมแต่ไม่ถึงหมื่นดีเนี่ยผมแนะนำเชียร์นะตัวนี้ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนะผมการเล่นเกมเนี่ยคือผมว่าโอเคเลยครับเรื่องความสว่างหน้าจอต่างๆนะครับผมก็คือเล่นเกมเนี่ยไม่มีสะดุดนะครับผมไม่มีกระตุกนะครับแล้วก็ในการเปิดเกมนะครับผมการเล่นเกมเนี่ยก็จะเล่นได้เกือบสุดนะครับในแต่ละเกมไม่ว่าจะเป็น ROV PUBG ต่างๆนะครับผมในส่วนของตัว Y100 5G ตัวนี้ครับถือว่าทำมาออกมาได้ดีนะครับผมแล้วก็เรื่องการถ่ายภาพด้วยครับผมถือว่าโอเคกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยหน้าจอของเขาเนี่ยครับคือแบบว่าขนาดใหญ่นะครับผมสีสันเนี่ยดูแบบสวยงามนะครับ นี่เลย นี่ครับหน้าจอ refresh rate ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ refresh rate ด้วยครับไหลลื่นนะครับผมค่าความสว่างเนี่ยก็สว่างมากๆเลยเดี๋ยวขึ้นสเปค ด้านข้างตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะครับผมหรือว่าช่วยดูรีวิวตัวเต็มในช่องก็ได้นะครับผมถือว่าโอเคเลยครับถ้าแนะนำนะนี่คือแบบว่าในช็อป vivo เลยนะครับผมที่เป็น 5,000 ขึ้นมาเนี่ยไม่ถึงหมื่นนะก็คือตัวนี้เลยนะครับผมก็ตัว vivo Y100 5G นะครับผมเนี่ยสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าสมมติว่าราคาเนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่แบบว่า 3,000 จนแบบไม่เกิน 5,000 6,000 เนี่ย นี่ครับสิ่งที่ผมจะแนะนำมาถ้าแบบผมใช้งานมาแล้วนะครับ3ตัวนี้นะคือสิ่งที่แบบปลื้มเลยแล้วแบบโอเคเลยนะครับผมก็คือในส่วนของตัวนี่เลยครับประมาณกลางๆนะครับผมถือว่าโอเคครับกับตัว Y28s 5G นะครับเพราะตัวเนี้ย 5G ได้ด้วยนะครับได้3ตัวเมื่อกี้นะครับผมอ่ะเนี่ยคือตอนนี้เขาจะเป็น 4G และ 5G ในการรับส่งสัญญาณเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมราคาเนี่ยคือต้นๆเนี่ยราคาคือแบบไม่แพงมากถึงอยู่กลางๆนะครับผมและที่สำคัญนะคือราคาเครื่องถูกด้วยเพราะว่า เขาขายในเฉพาะโอเปอเรเตอร์เท่านั้นนะครับผมโอเปอเรเตอร์คุณได้ทั้งแบบว่าเน็ตเร็วแรงนะครับแล้วก็คือในการจับสัญญาณเนี่ยทั้งNSA นะครับผมคือทั้ง คือแบบสามารถจับสัญญาณได้ดีมากๆนะครับคือจับได้ทั้งในส่วนของตัวแบบว่าช่วยกันจับสัญญาณได้ดีนะครับเล่นอินเทอร์เน็ตได้เร็วแรงนะครับผมแต่ในการปรับเรื่องเกมเนี่ยก็เกือบสุดนะครับในบางเกมก็คืออาจจะดูแบบประมาณ medium นะครับผมก็ไปดูในรีวิวครับผมเนี่ย ในช่องของผมได้เลยนะครับผม เนี่ยครับถือว่าโอเคกันเลยทีเดียวนะครับผมกับตัวนี้นะครับตัว Y28s 5G นะครับผม แต่ละตัวนะครับผมก็ถือว่าชื่นชอบนะครับในปีนี้นะครับผมกับโทรศัพท์ที่ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ vivo เนี่ยเขาก็เปิดตัวสเปคนะครับผมและลูกเล่นต่างๆเนี่ยมาให้เลือกแบบเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับถือไม่หมดเลย6เครื่องนะครับ คือเปิดลูกเล่นมาให้เล่นแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ออกมาหลากหลายรุ่นนะครับใครที่กำลังมองหาในเรทราคาอะไรยังไงนะครับผมจริงๆก็มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ของบอมได้นะครับในช่องของบอมนะครับผมด้านล่างนะว่าอยากให้แนะนำประมาณไหนมีงบประมาณเท่าไหร่เนี่ยเราพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าที่ผมแนะนำเลยเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวแบบต้นต้นหมื่นนะครับก็คือแบบไอ้ต้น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 พันนะครับไม่เกิน 5,000 ก็คือแนะนำเป็นตัวนี้จริงๆครับจริงๆนะครับผมตัว vivo นะครับผมY28s 5G นะครับผมซื้อใน Operator นะคือราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทด้วยนะครับผมลองเช็คแพ็กเกจต่างๆมาแล้วนะครับผมก็ขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละคนใช้แพ็กเกจอะไรยังไงนะครับผมก็มีทั้ง 2 เจ้าเลยนะครับใน Operator นะครับเฉพาะ Operator เท่านั้นด้วยนะครับผมสิทธิพิเศษนี่ครับเครื่องดีๆแบบนี้สัญญาณเร็วแรงแบบนี้นะครับผมก็ในส่วนของตัวสเปคนะคือใครที่ไม่อยากดูในช่องเดี๋ยวนี้จะบอกให้คร่าวๆนะครับผมก็ตัวของเขาเนี่ยตัวนี้นะครับผมเราพูดคุยกันตัวนี้เลยนะที่แตกต่างกันจาก 3 ตัวเมื่อกี้คือก็จะมีในส่วนเรื่องการกันน้ำนะครับผมคือการกันน้ำครับ IP64 นะครับที่ ก็ 54 โทษครับ IP54 นะครับผมในการกันน้ำนะ Funtouch OS 14 นะครับผมนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับหน้าจอ refresh rate 90 Hz นะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับผมเป็นหน้าจอประเภท LCD นะครับ ตัวในส่วนของตัวกล้องครับกล้องที่ให้มานะครับผมก็เป็น 50 ล้านพิกเซลนะครับผมกับบวกกับในส่วนของตัว QVGA lens นะครับที่มาช่วยในการถ่ายภาพได้ดีขึ้น แล้วก็กล้องหน้าครับตรงนี้นะครับผมก็อยู่ที่ 2 ล้านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองถ่ายสดๆนะแล้วแสงแบบยิงเข้าหน้ามานะโอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่ เอากันเลยนะครับ อ่ะ นี่คือภาพที่เป็นแบบ กล้องหน้าครับสดๆเนี่ย นี่นะ ถือว่า โอเคเลยนะครับกับราคาประมาณนี้นะครับผมถ้าใครที่แบบว่าซื้อในโอเปอเรเตอร์นะแล้วก็ใช้แพ็กเกจส่วนลดเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ภาพถ่ายต่างๆเนี่ยก็ผมมีรีวิวไว้แล้วครับผมในส่วนของตัว Y28s นะครับผมก็อยู่ในช่องของผมเองนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไปถ่ายที่แบบที่เมกะมานะครับผมแบบเนี่ยครับดูแบบภาพต่างๆนะก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบ ภาพนะครับผมภาพถ่ายทั่วไปนะครับผมหรือว่าการซูมนะครับ ซูมในการถ่ายภาพนะครับผมภาพที่แสงน้อยนะครับ ยามเย็นนะครับผมกลางคืน ซูมนะครับ คือภาพอ่ะ เขาเก็บรายละเอียดออกมา ได้ดี นะครับผมอันนี้เป็นรีวิวแบบคร่าวๆเลยนะครับผมกับในส่วนของตัว Y28s 5G นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว CPU ของเขานะครับผมCPU ของเขาเนี่ยมาพร้อมกับความเร็วนะครับผมก็พอประมาณเลยนะครับในการเล่นเกมนะครับผมก็ดูได้ในช่องนะครับ โอเคคร่าวๆนะครับผมในการรีวิวกับตัวนี้นะครับผมราคาไม่เกินหมื่นนะครับแล้วก็มากันที่ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมกับตัว Y100 5G ครับ Y100 5G เนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะคือผมชอบด้วยนะคือ1เนี่ย ก็ดีไซน์ด้วยนะครับดีไซน์เขาเนี่ยก็โอเคเลยนะครับผมในส่วนของตัวดีไซน์นะครับก็คือฝาหลังอะที่เป็นแบบใหม่ Eco Fiber คือแบบ สีสันเนี่ยมันดูแบบสวยงามอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดิ เนี่ยครับ สีสันดู สวยงามมากๆเลยนะครับ คือแบบว่า โอเคเลยนะครับฝาหลังนะ นะครับ ที่เลือกตัวนี้นะเพราะว่าอะไรหรือปะคือตัวเนี้ย คือสเปคอะเขาโอเคเลยนะครับผมอ่ะตัวที่นำมาขายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว RAM 8 นะครับผม ROM 256 นะครับก็สามารถใส่ในส่วนของตัว micro SD card ได้สูงสุดถึง1 TB กันเลยทีเดียวนะครับผม กับตัวนี้กันน้ำครับ IP54 นะครับผมแล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Funtouch OS 14 ด้วยนะครับหน้าจอ refresh rate นะครับผมอยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับผมก็เร็วแรงจริงๆแหละมีการรีวิวอยู่ในช่องแล้วนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้ครับในช่องของบอม นะครับผม ความสว่าง 1,800 nit นะครับผม ถือว่าโอเคครับแล้วตัวกล้องของเขาเนี่ยมาพร้อมกับความชัดเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัว flicker นะครับในการที่แบบการถ่ายการอัตราการกระพริบเมื่อเวลาเจอหน้าจอนะครับผมแล้วกล้องหน้าครับตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับความชัดนะครับผมก็ชัดอยู่เหมือนกันเลยครับค่า f อยู่ที่ ในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับผมคืออยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับผม ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้ถือว่าผมชอบอยู่นะครับก็คือไม่เกินหมื่นแต่สเปคเนี่ยถือว่าดีนะครับถ้าบางคนเนี่ยตอนนี้สาวกก็คือแบบมีคนชอบ iQOO ใช่ป่ะถ้า iQOO จะแนะนำนะ ไปเล่น Z9 เลยนะครับก็คือขึ้นไปหมื่นกว่าบาทเลยคือเดี๋ยวจะมีรีวิวนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นรีวิวระหว่างโทรศัพท์เนี่ยไม่เกิน 20,000 ว่าตัวไหนดีกว่ากัน และผมแบบชื่นชอบเป็นตัวไหนนะครับผมอ่ะเนี่ยนี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่สนใจครับที่โทรศัพท์ vivo นะครับผมก็คือในแบรนด์ช็อป vivo แหละราคาไม่เกินแบบ 10,000 นะครับผมคลิปนี้ก็จะมาบอกคร่าวๆนะครับผมว่าตัวไหนทำงานได้ดีอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็แยกไปดูในช่องของผมได้นะครับในแต่ละตัวเลยนะครับผมว่าตัวไหนทำงานอะไรเป็นยังไงบ้างครับผมก็จะมีการรีวิวไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับผม เกมนะครับระบบเสียงนะครับผมก็อาจจะแบบให้ดูภาพต่างๆคร่าวๆนะครับ ถือว่าทุกตัวเนี่ยโอเคมากๆเลยนะครับผมถ้าอยากให้บอมรีวิวตัวไหนนะครับผมรีวิวฟังก์ชันอะไรเกมอะไรนะครับผมก็บอกบอมกันได้นะครับผมก็จะมีรีวิวหลักๆนะครับผมก็จะมี RoV PUBG Genshin นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้อัปเดตสินค้าใหม่ๆนะครับผมจากทาง vivo นะครับผมมีตัว vivo สินค้าตัวไหนที่เข้ามานะครับผมในช็อป vivo บอมมีทุกตัวนะครับบอก spoil ไว้แค่นี้นะบอมมีทุกตัวแน่นอนเลยครับผมยังไงก็เข้ามาดูที่ช่องของบอมได้นะครับผมอัปเดตสินค้า vivo นะครับที่มาใหม่ทุกตัวอัปเดตก่อนใครนะครับที่ช่อง APICHAT NOIPRACHAR นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ